เฮ้ยซื้อให้จริงด้วยอ่ะขอบคุณนะคะ เออกายเดี๋ยวแป๊บนึงนะลืมว่าต้องคุยเรื่องงานอ่ะเดี๋ยวมานะ
อ๋อ ครับ
จะขอกลับก่อนไงดีเนี่ย
แฮะคุยกับใครอ่ะ ยิ้มหวานเชียวนะ
ก็คนคุยนี่แหละจีบอยู่
เฮ้เดี๋ยวนี้มีคนคุยด้วยไปเจอมาจากไหนอ่ะเห็นวันๆทำแต่งาน
เจอจากแอปเนี่ยแหละถามมากจริง
ดูดีๆนะกายระวังโดนหลอกหมดตัวนะเว้ยเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
เออน่าไม่โดนหลอกหรอกเขาไม่น่าใช่คนแบบนั้น ดูในรูปน่าจะนิสัยดีเนี่ยลองดูดิ เป็นไงน่ารักปะ
เออเออก็ดูดีๆแล้วกันไปไปทำงาน เฮ้ยจะติดโทรศัพท์อะไรขนาดนั้นมองทางบ้างก็ได้นะเพื่อน
ก็มองอยู่แล้วนี่ยังไม่กลับบ้านเหรอ
กำลังจะกราบเห็นเดินไม่มองทางก็เลยเข้ามาแซว ไปละ
เออเจอกันไว้เพื่อน
มองทางด้วยนะเว้ยเดี๋ยวก็ตกบันไดหรอก
เออไปเถอะนะ
อะไรวะ แค่กระเป๋าใบเดียวก็ต้องไม่เจอด้วย
จะได้เจอแล้วเว้ย
เฮ้ยกายนี่มันของผู้หญิงนี่ซื้อให้ใครอ่ะ
ก็ซื้อให้กับคนที่คุยอยู่เนี่ยแหละ
โอ้โห เพิ่งจะคุยกันได้ไม่นานรีบซื้อกระเป๋าให้แล้วเหรอเจอก็ยังไม่เคยเจอทำไมรีบเปย์อ่ะ
ก็นี่ไงวันนี้จะเอากระเป๋าไปให้ก็ต้องเจออยู่แล้ว
เออไปทำงานแล้วรีบตามมานะเว้ย
เออเดี๋ยวตามไป
ใช่กายไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อนั่งก่อนสิครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากกินอะไรสั่งได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้เพิ่งกินมาจากที่บ้านอะตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวเลย
อ๋อครับ เออ นี่กระเป๋าที่เพิ่งอยากได้
เฮ้ย ซื้อให้จริงด้วยอะขอบคุณนะคะ เออกาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลืมว่าต้องคุยเรื่องงานอะเดี๋ยวมานะ
อ๋อ ครับ
จะขอกลับก่อนไงดีเนี่ย กาย วันนี้เขาขอกลับก่อนนะ พอดีว่าเขาต้องรีบไปเคลียร์งานอะ
อ้าว
ไว้เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเจอกันนะ วันนี้ขอโทษจริงๆอะไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เฮ้ย ได้กระเป๋าฟรีมาตั้งใบหนึ่ง จะเอาอะไรอีกดีนะ
ดูดีๆนะกาย ระวังโดนหลอกหมดตัวนะเว้ย เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
เออนะไม่โดนหลอกหรอก เขาไม่น่าใช่คนแบบนั้น ดูในรูปน่าจะนิสัยดี เนี่ย ลองดูดิ
เป็นไรวะ ทำไมยืนเซ็งอยู่คนเดียว
เปล่าไม่ได้เป็นไร
หงอยแบบนี้ทะเลาะกับแฟนชัวร์
แฟนอะไรล่ะ เพิ่งเคยเจอกันแค่ครั้งเดียว ยังไม่ได้คบกันเลย
ฮะ คุยกันตั้งนาน เจอกันแค่ครั้งเดียวอะนะ
ก็เขาธุระเยอะอะเลยไม่ค่อยมีเวลา แต่เขาก็บอกนะ ถ้าเขาเคลียร์ทุกอย่างเสร็จอะเขาจะมาอยู่ด้วย
อยู่ด้วย จริงเหรอวะ
ก็เออดิ จะโกหกทำไมล่ะ
เออ จริงก็จริง เห็นเพื่อนมีความสุข ฉันก็สบายใจ
ค่าบัตรเครดิตเยอะขนาดนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเนี่ย
ฮัลโหลครับพึ่ง
ฮัลโหลกายทำอะไรอยู่อ่ะขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
อ๋อได้สิมีอะไรเหรอ
คือ วันนี้เขาต้องจ่ายค่าบัตรเครดิตอ่ะกายโอนให้เขาก่อนได้ไหม นะถ้าเขาได้เงินแล้วเขาจะรีบโอนคืนให้เลย
เออแล้วไอ้ค่าบัตรเครดิตนี่มันเท่าไหร่หรอ
ก็20,000อ่ะช่วยเขาหน่อยนะตอนนี้เขาเดือดร้อนมากเลยอ่ะ ถ้ากายไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาไปหายืมคนอื่นก็ได้
เออได้สิเดี๋ยวกายโอนให้นะ แต่ว่าเพิ่งมาเจอกายหน่อยได้ไหมอ่ะเราไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะ
ได้สิขอบคุณมากนะกาย และเดี๋ยวเจอกันนะ
กายจะโอนจริงๆเหรอ
นี่นายได้ยินด้วยเหรอ
ฉันบังเอิญผ่านมาได้ยินอ่ะ และนี่20,000นะไม่ใช่2,000คิดดีๆนะเว้ย
ก็เขาเดือดร้อนจะให้ทำไงอ่ะ
ยังไงก็ระวังหน่อยละกันเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
อืม พึ่งวันนี้ออกมาหากายหน่อยได้ไหม
กายมีอะไรด่วนหรือเปล่าอ่ะเขาต้องดูก่อนนะว่าว่างไหม
กายมีของจะให้อ่ะออกมาเจอหน่อยนะ
จริงเหรอ เขาก็เพิ่งนึกออกว่าว่างพอดีอ่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ กาย
นั่งก่อนสิ
ไหน วันนี้มีอะไรจะให้เขาเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกกายแค่อยากเจอพึ่งเฉย
กายหลอกเขาทำไมเนี่ย รู้ไหมว่ามันเสียเวลา
ๆนี่พึ่งหลอกกายเหรอ
หลอกเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่บอกว่าจะมาอยู่ด้วยไหนจะโอนเงินให้อีกเขาหมดไปกับพึ่งเยอะมากเลยนะ
แล้วไง ก็กายโอนให้เขาเองอะ
ทำไมพึ่งพูดแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย เงินก็เงินกาย มันอยู่ในบัญชีกาย ถ้ากายจะไม่โอนมันก็ไม่ผิดปะแต่นี่กายโอนให้เขาเองอะแล้วจะมาเอาอะไร เขาไม่อยากยุ่งกับคนแบบกายแล้วอะ
พึ่งทำไมทำกับกายแบบนี้อ่ะ
ปล่อยนะอย่ามายุ่ง แกมันโง่เองช่วยไม่ได้
พึ่งอย่าทิ้งกายไปกายขอโทษ พึ่ง พึ่ง มาคุยกันก่อนพึ่ง
ออกไปอย่ามาขวางหน้ารถฉัน
พึ่งมาคุยกันก่อน พึ่งทำไมพึ่งทำกับกายแบบนี้อ่ะพึ่งอยากได้อะไรกายให้หมดกายแค่อยากให้พึ่งมาอยู่กับกายอ่ะ
ทำอะไรของแกเนี่ยออกไป ถ้าแกยังพูดไร้สาระฉันจะขับชนแกจริงๆด้วย
พึ่งไม่รักกายบ้างเหรอ
ไม่ออกใช่ไหม
พึ่งจะทำอย่างนี้กับกายจริงๆใช่ไหม
ทำอะไรของแกวะเนี่ย
เขาทิ้งฉันไปแล้วเขาหลอกฉัน
อ่ะ ดูนี่
อะไรอ่ะ
ก็ผู้หญิงที่นายคุยด้วยอ่ะมันเป็นมิจฉาชีพ หลอกคนไปทั่วเลย ดีนะที่มีคนถ่ายคลิปไว้อ่ะ แล้วเนี่ยเขาแชร์กันเต็มโซเชียลเลย ฉันว่าผู้หญิงคนนี้ไม่รอดแน่ ตัดใจซะเถอะเพื่อน